คาทำติดจับ
เออ
ซื้อขาตั้งอะไรนี่
สวัสดีค่ะ มามาพี่น้องค่ะกำลัง
นี่วันนี้
จะลงมือแล้วค่
เอา
สวัสดีพี่
ะ
ซ้ำนี่ขาตั้งนะ
น้องมามามา
สบายดีพี่น้อง
มือนี่ก็คือว่ามีเอ่ยใหญ่ใจดีนะคะ ทางฮอลแลนด์นะคะเพิ่นใจดีเพิ่นว่าให้เจซีเจเจี๊ยบขึ้นมาจัดให้ลุงอ้วนเจล้านนะคะหมูกระทะหมูกระทะ
จ้าสา ธุ
และตอนนี้นะคะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ทานแล้วทาอีกค่ะคนมากินยังมาบ่ทันครบพี่น้องเอ้ยก็ยังมีลุงอ้วนเจล้านแล้วก็มีเอ้ยแก้วกับเจอ๋อนอนค่ะเพิ่นเมื่อยแห้งค่ะ
เฮ้ยไม่ทูบ่มี
แล้วก็มีบ่าวไซ
โอ้โห
มานะเธอมานะ ก็สิได้ลงมือกินกันแล้วนะคะบัดนี้
ไปสด
ไม่รอช้าแล้วนะคะ
ไปสดสิใส่ยังไง
อ้าวบ่มีบ่ตั้ง
เราบ่มีอันตา
แต่มันก็ตั้งบ่ได้กัน
ได้อะไรอี
อ้าวค่ะ
อันตัวนี้จุ่มเอานะคะตัวนี้ย่างบ่ได้อยากกินย่างครั้งนี้นะคะ
เอา
จุ่มทางนี้บ่
ถูกอีบอกกูฮะ
เอาให้เธอแก้วนะ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
มันไม่ได้กะได้สูงนะครับ
เอามาเอามาละ
แรกไปซื้อถ้วยน้อยครับ
มากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะ
เอาถ้วยใหญ่มาไหมพลอย
จากเอื้อใหญ่ใจดีนะคะ
ตอนนี้ ขอบคุณพี่ออสนะคะ
พี่ออสจ้า
พี่ออสคนสวยเหรอ
พี่ออสคนสวย
ใช่
จากฮอลแล
หาแฟนให้ฉันด้วย
นด์ ให้มาเรียกลุงอ้วนกับเจ๊
จุ่มเอาทางนี้ผู้เฒ่า
เออกูจุ่ม
ลานบอก
หาพัวพลังให้หนูเลยเด้อ
แล้วกูมันยังบ่ใหญ่
อยู่แต่สวนผัก
เออนี่แล้วแล้วก็เอาพักลงหล่น
หาผัวให้ฉันได้เด้อ
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้อ ลุงอ้วนก็ได้
ลุงโอนก็พอลุงโอนเด้อ
ลุงอ้วนอยากได้พ่อบ่
เอามันกินบ่ได้นี่แล้วบ่นะฮะ
มาเร็ว
นี่
เฮ้ยนางนอนเลย
ใช้น้ำจิ้มมันเอามาไหม
บางทีอันบางคนนั้นคันมาแห้งเขาบอกกินนะเขาจะหนอก
ใช้ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอยู่ในหันเรือมาเท
อันนี้มาเมาจ้าคือของเจ้ากระดาษ 10 ปี
พอเว้ย
เห็นอยู่บ่เห็นแต่กูสองคนอยู่
เออ
เอาถ้วยมา
บ่
เออ
ที่ร้านจะเอาเสิร์ฟหมูเสิร์ฟเนื้อ
ไอ้ละถอกแก้ว
มีแต่อันนี้บอกให้เจนะ
บ่
กูเห็นตีเลียงไปกูเห็นหลายๆ
หมูจะหมู วันนี้กินแต่หมูนะคะ
เห็นหลายคนก็
มึงก็ตั้งสักนิดเอาความมันจะเห็นหลายคนนะ
ตั้งเสลังเบะนะ
มันสิตกเบ
ตั้งเสลังเบะ
อ่ะ
เออเอาใส่รถเลย
เอามอนนะฮะมันนี่มอนลงไปใส่
ที่เจ้านำมาแล้วใช้กบแก้ว
ซักมันเลยดี ซักเราไป
ไปทางไปเวกบ่
นี่เอาอันนี้ตักเลยค่ะ
ตั้งให้ฉันด้วย
ตักให้นะคะ
ย่างหรือจะล่านย่างเลย
ถูกแล้วล่ะหมูมันสุกไม่ได้
จะย่างหรือจะ
เธอจะกินย่างเธอจะกินจุ่ม
จุ่มคะ
แก้วอยากกินย่างมาพี่ได้เฮ้ยเดี๋ยวกินย่างฮะ
ไป ถ้าเธอจะกินย่างเธอไปกินทางนั้นเลย
มันไปทางนู้นเลย
เออมา
ทำก็เธอทำ
เองมักสุดใจเลยมา
ให้มาสั่นก็ยังไม่มีใครอยากมา
มาเลย เอาเฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะใครมาทีหลังก็กินทีหลังค่ะ
เอาลงหล่นเนาะ
วันหน้าแล้วก็กิน
เนี่ย
เธอกับฉันสองคนแล้วก็แล้ว
ย่างอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเจี๊ยบ
ไม่กินจะเถื่อ
เธอกับฉันกินสองคนแล้วก็เลย
เธอกับฉันกินสองคนแล้วก็แล้วกันนะจ๊ะ
จักนัวบนนัวบอกเลยอันน้ำซุปมัน
เอาลงโลค่าบัตรนี่บริย่างเลยนะคะ
คือมาแซ่เธอเฮ้ย
มาซิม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 ถ้างั้นยังไม่ทันใจจุ่มจุ่มไงดี
จุ่มเอาคือกันแหละค่ะบ่ทันใจ
ขอบวงหน่อยเอ้ยขอบวงหน่อย
หิวไม่ยังดอกค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ด็อกเตอร์
อุ้ยดรแวว
ดรแวว
มาเฮ้ยไม่ไปสำหรับลงมือนี่
ก็ลงมือขาเลย
กินนั่นแหละ
มาเลย
สวัสดีค่ะ
ทำพี
ทั้งคุณมา
ทิศทาง
เชิญนั่งเจ้าค่ะ
สวัสดีสวัสดีทิศทางนะพ่อ
เชิญนั่งเจ้าค่ะ
มาอยู่หน้าจอฮะ
เละจากมานั่งวางนี่
เอามาไม่ขวดแซนนะ
เห็นเองบ่เพิ่นจะเห็นเองบ่
บ่เห็น
เห็นไหมจะบอก
เห็นเบิร์ดค่ะไม่ได้ละ
น้ำซุปก็อย่างนัวเนาะเอารสดีลงใส่เด้อค่ะไม่ใช่ไร
เป็นนัวลง
เฮ้ยรถ
ปลาแดกนะเฮ้ยปลาใส่ปลาเฮ้ยปลาแดก
เติบแววน่ะบ่มาแล้วแหละบ่ได้กินอัน
มีแต่กะปิ อะไร
ปลาแดก
นั้น
ครับเพิ่น
กับกะปิเฮ้ยปลาแดกกับ
ซีฟู้ด
ทันได้
กะปิ
ฝีมือเจ้าน่ะ
ดิ
เอามารสห้างนะมันบ่อยากนัวเด้
อยากใส่เบา
เทิงคอเด้ น้ำห้ามก็อยากเบิดเลยเด้อเพื่อน
เอาอันนั้นมาใส่หน่อยนี่
ผู้ใดอยู่ใกล้
เส้นน่ะชอบกินเส้น
เอาอีกเละหมอนี่ก็ได้
ผักอยู่ไหนผัก
ใช่บักอองเด้อ
บักอตายบักอนอนบักอมันพักผ่อนบักอ
นอนอยู่นะ
ตายแล้ว
ละตาย
น้องบอกนางบอก
เอา
มันซุกแล้วบ่นี่
เขาพัก
มา
กินจุ่มกิน
ผ่อนก่อน
เด้อพี่น้องเอ้ยสุกแล้วผักกาดสุกแล้ว
จุ่มกินจุ่มแซ่บแซ่บอร่อยมากมากนะจ๊ะ
น้ำเขาจะแห้งแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกันเด้อ
น้ำเขาเอาในกรอกเลยมาเติม
ถึงบอลุงอ้วนถึงบอลุงอ้วนยับขามา
จู
เออ
เจ้าพอมันบ่ผ่านของมันนะเห็ดยังบ่ลุ่มบ่รวยแม่งกูก็ยังบ่อยากเบิ่ง
เราให้ลูกให้หลาน
มา ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
กะโหลกกะลาคือมาคือเซิงเดือนเก้า
ถ่ายคลิป
อ่านถ่ายคลิป เว้าสุภาพได้อันนี้นะ
สุภาพแล้วมันบ่
เออ
สุด
โอ้จะว่าความจริงหลาย
ความจริง ไม่ได้ดีเรื่องนะเธอ
จะพูดความจริงสิอาย
บ่ฮู้
คันว่าคือจะคู่เนี่ยมีกรรมนะเคยตัว
เขา
บ่ฮู้บ่ฮู้
เขาจะเงินไม่ออก
<laughs> ตัวคือ
อืม
นี่แหละเนาะ
ตัวว่าจะเห็นหานเห็นหนีไปเอาเงินไปเอาเขาทงตัวเองเฟิง
บ่ฮู้มีหยัง บ่ฮู้มีหยังเดี๋ยวนี้
ลงไปใต้บ้านนี่ก็จะเหนื่อยอ่อนในมือการนะครับ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเรื่องนี้พูด
ไม่ค่ะมันคือลูกหนึ่งเราเพิ่งเราไป ทางลูกลังเจ้าค่ะ
หยัง บ่ฮู้
หมายถึงว่าอย่างงา
บันแรกแล้วก็ถ้าสัมภาษณ์เนี่ยครูเราก็ยังบ่ได้มา
โอ้ย
โอ้ยก็มีเวียกยังบ่ฮู้อยู่
เราจะไปแล้วดงไป
เออ บ่ฮู้
ไปทางไหนนี่
เว้าอยู่นี่ว่าบ่ฮู้ ก็ใส่หูมันปากเบิ่น
ว้าย
ปิดไว้แล้วก็ปิดเลย
ทั้งห่อนทั้งอะนะ
ทั้งวันทั้งแสบ
หยัง บ่
เวลาใช้บ่วงเลย
บ่
เด้อ
ถ้าตั้งแต่นะตัวเอามาเนี่ยเฮ้ย
โบงบอก เออเสียงบทเรื่อง
เขาบ่วงไง
อ้าวจัดไป
ไหนไม่ได้โป้ง
โอ้ยบนนัวดิ
บ่นะบ่เห็น
เธอเป็นคนเห็นยังว่าบนัวเหรอ
อ่ะ
เอียงบนนอน
หน้ามันบ่
ไปครับ
หน้ามันบ่นัวนางว่ะ
น้ำจิ้มกับบนัว
มันต้องไปปรุงใหม่นะคนน้ำจิ้ม
บ่นั่นดอก
น้ำปลาเป็นน้ำปลา
ฮัลโหล กระแซบแล้ววะมันลูกชายน่ะ 10 ปีก็บ่ได้เห็นมาสิมาเรียกพ่อจะคือ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาพลาคอน
ฮู้น่ะสิบ่ได้แต่งเมียให้ซ้ำ ขอให้ลูกโทรหาเมื่อใดก็ช่วยม้อยก็ม้อยเจลาจนว่า หูอันตันตายเลย
ว้าว
โอ้ยว้าวน้ำใจเจ้
เอ้ยมาเด้อมาบังฮะ กินบุฟเฟ่ต์เด้อ
พอบักฮาม
อันเนาะ
จะไปที่หัวหน้า
จะเป็นหัวหน้าลืมหอดพ่อนะ จะเป็นหัวหน้าลืมหอดพ่อโอ้โห
ซอยบ่ได้นะ
อุตส่าห์แต่งมีอาหารทำตัวบ่ได้แต่งให้ทำนะ แต่หูจักว่าสิลืมมันนี่นะ
สวัสดีหัวหน้าคันละคร
อ่ะขึ้นอันนี้ซุกแล้ว
สุกแล้ว
ซุกแล้วอะไร
อยู่ในไซส์เดียวนี้นะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ซุกแล้วนะ
มันเยอะมาเยอะกำลังลงมือกำลังลงมือ
เอาลงไหม เอาลงใหม่นะคะ
ลูกสาย หมูถังนะเอ็ด
บ่ย่างบ่ทันเลยค่ะ
โอ้
ดองนี่
ตายแล้วหมูบิน
หมดเอ็ดดองเฮิร์ดอยู่ในนี้
มาไม่
จนตำรวจขี่รถหล่อหาว่ามีงานอยู่ไซโควิดเกิดงานได้
ดอก
สบายดี
อ้าว
สบายดีสบายดีสบายดี
จะยังไงแล้ว
เดี๋ยวเรามานั่ง
ไอ้เตี้ย
ไอ้ตุ้มมานั่งสิกันแล้วอันมานั่งกลาง
ไม่ใช่แล้วพอเฒ่าไม่ใช่นะ
ได้ไหม
บ๊อบ
ไอ้ร้านอันโคตรน้ำใช่ไหม
งัวเขาลายเราแถวไหนได้
เข้ามาเข้ามา
น้ำบ่เฮ้ย
เออโคตรน้ำใช่นี่รถนี่เพราะห้าอันนี้กัน
อันนี้เมาแล้วเมาผู้บ่าวมาขึ้นบ่นี่นะ
อืม
ผู้บ่าวเฮ็ดเสร็จเมาเลยมาขึ้นนี่นะเบิด
บ่เลย
เออใช่รถนะ
ล่างนึงใส่ผู้บ่าวเมาเลย
เนาะ
มันนั่งดิกเขา นั่งดิ
สิกินจุ่มบ่เลยสิกินจุกิน
โอ้ตั้งกล้อง
อันอย่าบังกล้อง
ดาดครับสิกินจุ่ม
บ่เฮ้ย
ยังก็ได้แล้ว
มากินมันจุ่ม
ก็ทำยังไง
อ้าวคือนอนแต่อันนี้นะ
น้ำมันจะพอบ่แห้งบ่เลยนิดนึง
เออก็จะเอาตัวนี้ใส่
เอออาจจะได้เลย
มัด
แล้วใส่ปลาข้าวไม่ได้ใส่ปลาพริก
กำลังถามมาอยู่
ใช้เอาถ้วยเอาจานให้เนาะ
มาโลด เอามาโลดถั่วจานนะ มาเอาเองโลด
กินจุ่มกินจิ้มท่าน ได้มากเลย
ใจผู้สาวนะ
ห่อนได้
มาดอกเออมา
มาสิ
เปิดโล่ง
เออ
มาสิปฏิ
เดี๋ยวไว้
ไว้เตี้ย
แล้วใช่ชนะ
กินจุ่มเอามันยังไง
มา
โจ้บอกมาบอกครับไปบอกเลยค่ะ
เดี๋ยวมา
ว่ามันมีไฟเผานะบ่
ยายบ่มีใครเผาเดือน
เมียมันขึ้น
เออ
มันขึ้นไปเอาลูก
เข้ามาเข้ามาเข้ามาค่ะ
อีกเจ้า
มันกินอะไรติดมาแล้วไป
นี่
มาเอา
กินดาบมันสิกินจุ่มกูจะกินจุ่มแล้วมันยังพอ กูถาม
เย็น
แก้ว
ตั้ง
เตี้ย
ใจเย็น น้ำเราก็แบบไม่ได้ทันได้เปิดนะคะ
บอกมาถึงแล้ว
น้ำเชื้อข้อขาดแต่ยังมาเปิด
มาที่เปิดนะ
น้ำเชื้อข้ออ่อนดิ
เด็ก จอบอยู่ใน
ข้าวนะคะลุงอ้วนมันยังไม่ทันสุกเลย รอก่อนนะคะ
แต่ในอื่นยังกินดี
ยังนะคะ
แน่ไรล่ะ
ปลาเด็ก ปลาเด็ก
น่า
เอาสิ
ก่อยกุ้งหรือพวกกินได้ก่อยกุ้งซุปโอเค
ก่อนดิบนะ
มาถึงกรุงเทพ
ตามจวดจวดเลย
เออฮอดมันฮอดมาเสือกตามมาทั้งนี้บอก
การทอดอบอุ่น
แรกก็ไปเอาจอกห้องห้องกู
เออ เอาจะเรียกว่า
อามาเด้อเองอันกินบ่ลงเองบ่ได้กินอัน เสือคอขาดนะ
เออจัดเอามาไป
จัดไปจัดไป
ต่างกับต่างล้างกันเด้อจริงบ่สิ
เจ็บคอเลยกิน
บริจาคเฮ้ยกำลังใจเด้อเฮ้ย10 ปีเจ้าซ่าเพราะว่าลูกหลานอยู่ฮอลแลนด์พวกว่าผู้จ้าพ่อใหญ่ปลูกผักมาเลี้ยงความดีใจเท่าไรเจ้าว่า เออ เป็นลูกหลานผู้ทำงานทาสีขนมก้อนหนึ่งกับ ยังบ่ทันได้เรียกได้ อันนี้อยู่ประเทศฮอลแลนด์พุ่นนะจ๊ะ
ใส่แล้วเนาะใส่
ให้ทางไกลเลี้ยงก้อนน่ะ
ทางไกลเอาเลยเดี๋ยวล้างกำลัง
บ่แม่นจะให้สำนึกต่อไปนะสำนึกบุญคุณ
มี นะจ๊ะจะบอกให้
นะจ๊ะจะบอกให้
ว่าเป็นออโตเอส
สำนึกแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว
อะไรเวียน
ไอ้หมูครับ ติมแล้ว
เวียน
เวียน
อะไร
แม่บ่จริง
นางไปทันลงไปแล้วปวดนาง
แม่ เห็น
เออ
บอก
บ่ทันลงมาบ่
เรื่อง
นิ้วนะ
มาก
ยายบอกจ้าว่าเอื้ออยู่นี่แต่บอกเลยขึ้นมาเองนะ
บ่มีบ่วงบ่เฮ้ย
โอ้แล้วกระโลกเลย
มันหูอยู่ได้ว่าหมูเฮาสิลงมา คือเนี่ยได้แหละแล้วแต่อันเยอะมันที่บ้าน
มันอิ่มมันก็นะ
โอ้ย อีอืดไอ้นั่นนะ
อันนี้ได้บ่วงแบบนี้
ฉันน้องชายเพิ่นโทรมามื้อนะว่า จะเป็นยังคือนอนกูอืด เจ็บหัวกูเริ่มอืดแล้วเป็นประเช้าเลย อุ้ยบ่เป็นดอกเจ้า ท่านผู้ดังแม่แล้วบ่คือ
ยังพักพักพัก
ท่านผู้ดังแม่
จะเอาลงได้ มันเบิดไว้ ผู้เจ้ากติกาเนี่ย ขายคอยที่
มีกติกา
ที่ร้านคือพักเสือเสร็จมัน อันนี้คือบาทเดียวมันขายกิโลเนี่ย
เอาลูก ใส่เยอะๆเลยจะได้กินอิ่มกันทุกคน
แล้วเรา เพลงครับที่น้องได้คือสาม
เยอะ
สาม
หน้ามันผู้จัก
ขึ้นแล้วก่อนนะ
กันเองเลยเป็นงานกันเองตัวอะไร
กินไปได้กระจ่างกินไปได้กระจ่างได้
ปีหน้า ได้เลย
น้ำจิ้มมันบ่ลง
มึงป้อยเนาะ
เห็นบอกแล้ว
เค็ม
ปีหน้าขายผ้ากูตั้งช่องเองกูนี่จะได้คานน้ำน้อง เวลาถ่ายคลิป มีขาจะลงขาจะเอาออกสะกด
อยู่ในที่ต่างๆก็ค่ะบัดนี้
คือได้
หวงหอยค่ะหอยหวง
รวม
น้อยจะบรรทุกสมบูรณ์บ้านบ้านบ่
เบิดบ้านจุดที่ข้างดอก
แน่เฮ็ดได้ซะ ก็ได้บุญหลายจ้ะ
คือ
เอาแน่นอนก็พอ
อันผู้จุ้ยจากลูกขายมาคู่สองคนจุ้ย
อันบอกแล้วเขากับยาดอกตุปีนะ
คือบ่บอกพ่อบ้านเขาน่ะบอก
นะคะ
บักดาว บักดาวน่ะเป็นพ่อบ้าน ดาวตะ
คนบ้านดาวกับบ้านดวง
มื้ออื่นเลยจะขึ้นไปบอกบ่ว่าบ่ให้มา
บ่ไหวแล้ววันนี้
มาแล้วกูมืองมไปขาย เขาจำกินนะเออ
พี่การห้อง
กินหรือบ่กินก็บ่ให้ลงนะวันนี้
เออ
บอกอย่างเดียวโลดบอกให้
จนเบิดเออ
เอาดำลงมาพี่เลย
เอา
นี่
กลางเว้นแล้วมันมาบ่ได้แล้วมันย่านโหลดเหยียบก็อีกต้นนะ
แล่นมานับข่อยลง
เออ
กลางคืนแล้วบ่มีโหลดแล้วมา
มาแต่มันตื่นแล้ว เรามี
โอ้ยมันมาเลย
มาแล้วก็คืนไปอีกกูมาก็แล่นมา
มันคงได้มันได้กินอยู่แล้วมันได้จับแล้วมันได้เคยขืนไป
คือนานฝนแต่บ่
จะขึ้นไปหาผู้สาวลูกไปเลยลูก
เอาละบ่
มันทุกแล้ว
ทุกแล้ว
ทานเบรกมันบอก
ทานบ่
มา
บ่
ทานมันเบา
เฮ้ยเอาน้ำใส่กันเลย เออ พี่เบิดเจ้าลงไปกินเอาลงไปถ่ายไปถ่าย
อ๋อ
ตัวได้
ได้ยินว่าเสียงเบียร์
ไปถ่ายเอาเออ
หมูเฮาบ่อยากนัว เฮามักหมูบ่นัว
แซ่บอยู่ แซ่บซ้ำนี่ล่ะ
มีแต่ตืมเกลือ
อ่านกับเฮ็ดที่แซ่บ
ห่างให้มาแซ่บเลย
บาทกับ50 บาท
ขอบคุณมากมากๆวันหน้าเรามาเลี้ยงคนใหญ่ใหม่นะจ๊ะ
ก็
พอมีกำลังใจทำสวน
ผู้ได้ผู้ขาวผู้เฒ่า บริการตัวเองลงไป
เนี่ยเนาะ
ของหมากมาปอกนะฮะ
บอตู บาเวลแล้วไปเอาจอกอยู่เพื่อนคุณบอลมาอย่างเดียวนะ
จ้า โอ้ยใจเย็นๆนะผมคุกเข่าแห้งกลัวหอดวัยรุ่น
ที่น้อยกูจะเห็นให้ลูกกูเบิ่งอยู่อะไร
พ่อไงตรงไปนะ พ่อไงตุ้มก่อน
มือนี้ตามเตือโทรมาเลยเพราะ
กูไปจากวายประดานแล้วเด้อ
ตั้งแล้วก็เพราะ
อาม่ายังบ่แม่นคนสิกิน
เคียนเคียน
บ่กินได้
ใส่ระบบลำเลียง
มันเจ็บคอมัน
ให้ประธานก่อน
กูเริ่มเอาเงินสมุแวว20,000
เอาลงไป
พ่อไง
เจ็บคอนะจัดยาปีให้บ่กินอีกแล้วแวะจะนอนกินข้าวกินอันนี้แล้ว
ไม่มีค่ะ
บ่มีบอก
โกรธโบราณว่าวันที่ผมเพิ่ง
เลยคือมากค่ะสิ
เฮ้ย
ตามเอ้ยตาม
นั่งแก้นั่งแก้
ตาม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 สุขกายสบายใจนะ
นักแก้
ยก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 
นั่งเจี๊ยบเลย
เพื่อนมัน
แหน่กินเบียร์เข้าไปน้อยนึงพัดอิ่มเลย โอ้ยมันกระเตียวกันแล้ว
เจ้าจอกไปครับ
พ่อไงได้ซอกแก้ว
มันเป็นเสียของมันเลย
เราเป็นได้เราเป็นที่เลยกินคนอ้วน
ไปเล่นมาก่อนฉัน
กินเบียร์บ่แม่นเบียร์มันบ่ใช่
เป็นชอบเป็นชอบประคำเลยนะ
เอาลงให้มัน หมูลง มันลายอยู่นะคะลงเลยค่ะ
แล้วนะบ่ต้องมาเดี๋ยวเรา
เฮ้ยฮอลแลนด์
มันแค่เขาจะให้เจ้าเขาจะประมาณ
ฮอลแลนด์กับอิสราเอลใกล้กันเลยเนาะ
จักที่ค่ะคุณโลกก็เคยไป
เอาสิ
แต่ว่าปากช่องกับบ้านขึ้นกับบ่ไก่กันบันได
ปากช่องกับบ้านขึ้น
พูดแต่เท่านั้น
อิ่มแล้วบ่
แล้วก็สิถ่ายให้ลูกไปเบิ่งถามเผื่อมาโทรมา เฮ้ย บัดนี้คีย์บอร์ดบริจาค ไปหาเฮาแล้วกินน้ำกันแล้วเฮาจะมาลิ้นให้ลูกเขาทำโมงชั่วโมงหนึ่ง ลูกเคยสุนเด้
ว่าชั่วโมงเดียว
2 ชั่วโมงทำนี่มาลิ้นให้อยู่
อย่ามาก็อย่าได้อย่างละโมง 2 ชั่วโมงบ่มาก็อย่า
เฮ้ย
ยาสนะบริจาคก็กีบนะเฮ้ย
มาซอย
มาซอย
ทางทางไหนเราเพื่อนร้านเอาจ้างต่างห้างนะพี่
เอ็งจะโทรหาบักแม่มเฮ้ย ลาดเองลูกแต่สิดาบัดวันน้องไห้นี่เด้
ถ้าสิมาซอยซอยเป็นคนเลิกโอ้
ไปได้
สู้ปฏิลิตจักโมงขนาดลิตจนเจ๊ผมก็จะกล่าวว่าผมว่า 2-3 ชั่วโมงขยะ
มื้อใด
บ่บักแม่มคนตัวเองได้
โอ้ยนอนตุข่อยขึ้นสวรรค์กระถูกกะไว้นี่แหละประจำ
โอ้ย มีคนหนึ่งพันบ่ได้กิน
เออ
ก็เดี๋ยวเอาไปหามันนะ
อยู่ว่ามึงเห็นจะได้คือสองจอกสามจอก
คือบ่ฮู้สึกบ่ฮู้สึก
ไปชิมก่อน
ไปส่งนะ
ย่างได้
เด็กเบิ่ง
เอามันมาส่งค่อย
เด็กเบิ่งก็เฮ้ย
กินแล้วกำลังกิน
มาฮอดตะเวนเติบบ่
บ่นะก็มาฮอดวาง
เปิดแม่กล้องนะ ไม่ พ่อใหญ่บุญมีสมชื่อได้ มีแต่ลูกหลานมาเรียก
ตอบได้
มันเข้าแถว
เป็นจังได๋กันนะคะ แซ่บกันอยู่บ่ อิ่มกันอยู่บ่
ขอบคุณมากมาก
จ้า
วันหน้ามาเรียกพ่อใหญ่อ้วนคนสวนใหม่
ขอให้กินให้อิ่มกันเด้อค่ะ กินให้อิ่มนะคะ ได้สบายกินบ่อิ่ม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ออดนะคะ ทั้งฮอลแลนด์ ขอบคุณหลายๆ ที่เลี้ยงหมูกระทะลุงอ้วนนะคะ และก็ลูกหลานเพิ่นมื้อนี้ก็มากินนำ
ลุงอ้วนคนสวน
เอาอีกแล้วบ่ ลุงอ้วนคนหัวคนสวน ต่อไปเพิ่นก็สิสงวนแหละน้องแถวนี้นะคะ ผู้ใดมาแย้มบ่ได้นะคะนะ เพิ่นสิไว้อันงมหอยถ่ายคลิปเพิ่นว่า เพิ่นสิเปิดช่องของเพิ่นเองเลยนะ ช่องลุงอ้วนคนสวนหนองสงวน เดี๋ยวบัดนี้กันนี่พี่น้องเอ้ย
สงวนหอย
<laughs> เอาเป็นว่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณพี่ออดหลายๆ เนาะ ที่มีน้ำใจอยากเลี้ยงหมูกระทะลุงอ้วน แล้วก็เจล่า แล้วก็ลูกหลานของเพิ่นในนี้เนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมากับมีเจซีกับเจเจี๊ยบ <coughs> เพราะว่าส่วนเจอำมาลาและเพิ่นก็บ่ว่าง แต่มื้ออื่นก็สิพากันไปอันธาตุโพนอยู่พี่น้อง จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงอ้วน เจล่าน แล้วก็เบิดสุขุสุคนในนี้เด้อพี่น้อง เจซี เจเจี๊ยบ แล้วก็พร้อมด้วยทีมงาน
จ้า
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง แล้วก็รอชมตอนต่อไปนะคะ สิมีการไลฟ์สดให้พี่ออดเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ช่องเจเจี๊ยบเด้อเป็นผู้ไลฟ์นะคะ เจซีบ่ไลฟ์ค่ะ <laughs> แบดเบิร์ดค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่ออด
โดย
เอา
มาเรียกพ่อใหญ่ใหม่นะจ๊ะ